สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 นั่นเอง มาลุ้นกันเถอะว่าเราจะ อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของ PVP นะคะ เพราะว่าตอนนี้ลีกได้ reset เรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อกลางวันนะคะก็สามารถ หลังจากที่ตกลงมาตอนที่ตกหลีกลงมาก็ไต่กลับขึ้นไปได้แล้วนะคะ อยู่ในอันดับที่ประมาณ 60 กว่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากจบลีกเนี่ยจะยังอยู่ <laughs> ลีกนั้นหรือเปล่า ยังอยู่ Silver ไหมเรามาลองเข้าไปดูกัน ลุ้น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  ฮือ ฮือ เร็วๆดิ โหลดอะไรจะนานขนาดนี้เนี่ย เอ้ย ลุ้น ลุ้นอ่ะ อ่ะ อยู่ Silver เราจบที่ Silver ค่ะ เฮ้ยตบมือหน่อย สุดยอด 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 ในที่สุดก็เลื่อนอันดับสักทีนะคะ มันมีผลกับ ของรางวัลไง นะ ตอนนี้ลีก reset แล้วนะคะ ก็ มาดู reward กันเถอะ <laughs> 30 เพชร โอเค แล้วก็ได้ 400 นะคะ ผลึกนี้ โอเค accept เลย รับเรียบร้อยแล้ว โอ้ และกิวก็ได้มาด้วยนะคะ ดูซิจะได้อะไร ได้อะไรนะ 5 หรือ 6 ดาวใช่ไหม อึ๊บ ก็ 5 ดาวไปตามระเบียบ <laughs> อะไรที่น้อยที่สุดก็ได้ประมาณนั้นแหละ โอเค มา แล้วก็ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าลีกมัน reset ก็ จะ จัดอันดับลีกใหม่โดยที่ใช้ 3 ครั้งแรกในการ PVP ที่เราจะเริ่มเล่นณตอนนี้นะ ก็ใช้ในการ ดูว่าเราจะอยู่ใน ranking ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราต้อง safe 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 เล่นแบบ safe safe นะคะ ต้องเลือกคนนิดนึง คือเอาว่า เล่นแล้วน่าจะชนะแน่ๆนะ สงสัยจะต้องหากันยาวๆเลยอะพูดเลยว่าหมุนหมดเงินไปเป็นหมื่นนะ คิดว่าคนนี้น่าจะพอสู้ได้ไหม คือตัวเหมือนเรามากเลยนะคนนี้นะ มาลุ้นกันค่ะ มันอยู่ที่ของละปะ ถ้าตัวเหมือนกันขนาดนี้ซึ่ง ของฉันก็ไม่ได้เจ๋งปะวะ นั่นไง ตัวเหมือนกันเลยค่ะ ตัวเหมือนกันเลยตัวเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ ของ มันอยู่ที่ของ นั่นไงนั่นไง ใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ วิ่งกลับไปค่ะวิ่งกลับไป เฮลเหมือนกันเฮลด้วยเลย เอาอมตะบ้างอะ ตอนนี้เราอัพผลึกไปแค่เลเวล3เองนะคะไม่ไหวจริงๆนะ โอเคเรามาลองดูค่ะ ช่วงนี้แหละช่วงนี้ช่วงนี้ยังไงยังไง ยังไง ไม่อยากกด ผลึกเอ้ยไม่ใช่ผลึกแช่ยังไม่อยากกดแช่เลย คือ ถ้าแช่แบบแล้วถ้ามันแช่ทีหลังเนี่ย ก็อาจจะแพ้เฮ้ยเฮ้ยเสือขาวนาง มีเสือขาว นี่แน่อึบ แลกกันไปค่ะคนละทีนั่น โอเคเรากดทีหลังนะคะ เรียกมาด่วนเรียกมาด่วนเลยเรียกมาด่วนเลยตัวไหนตัวไหนก็เรียกออกมานะคะ มา ช่วงชุลมุนแต่นางอยู่ใกล้บ้านนางอยู่ใกล้บ้านนาง ต้องชนะให้ได้ วันนี้ต้องชนะให้ได้เปิดลีกเปิดลีกยังไง ยังไงยังไงดีอีกนิดเดียว เฮ้ย ปลื้มปริ่ม yes บวก36ค่ะ เฮ้ยมันลุ้นจริงพูดเลย ครั้งแรก เป็นไปได้ด้วยดี yes โอเค เรามาหา คู่ต่อสู้คนต่อไปกันดีกว่านะคะ เมื่อกี้กดหาหมดไปเป็นหมื่นนะพูดเลย มีคิดอ่ะคิดมันเก่งอ่ะไม่เอาดีกว่า <laughs> คิดโหดเหลือเกิน อันนี้ใกล้เคียงเรามากนะคะ ลองเลย ตัวใกล้เคียงเรามากค่ะโหแล้วเรา จะไม่มีการเดียนเหลือไว้ช่วยแล้วอ่ะ ลุ้นเอากดผิดต้องเอาตัวนี้ออกมากำแล้ว โอ้ยกดผิด ไม่นะไม่ โอเค ผลึกได้หนึ่งอันโอเคโอเค เอานี่ออกไปโอเคน้องมาริน้องมาริ เอาตัวแท้งออกมาตัวแท้งตัวแท้ง โหไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆนางโจมตีแรงอ่ะนางโจมตีแรงแล้วนางก็อึดด้วยเอาโคนันเรียกโคนันตัวช่วยเอาโคนันมาช่วยแป๊บ น้องมาริเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆเอาเสือเขาเอาไปหน่อยนะคะแล้วก็ รีบเอาน้องซูมา เอามั่ง สวนสวน เอาตัวคริออกมาหน่อยโคนันโคนัน โอเคเหมือนจะดูดีเหมือนจะดูดีเลยดวนดวน ต้องช่วงเวลานี้แหละ แล้วก็ กดผลึกเพื่อความสบายใจนิดนึงนะคะผลึกเยอะๆน่าจะได้แบบ แร่จะได้ขึ้นเร็วๆโอเคเอาชุดสองออกมาหน่อยนะคะ ช่วยกันโจมตีกันนิดนึง เร็ว นั่น อึ๊บ น้องเซลลี่มิสไซเซลลี่รอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ให้โอเคตอนนี้แหละ เมื่อกี้มีตัวให้ยิงหรือเปล่า <laughs> รู้สึกเหมือนไม่มีตัวอะไรเลยแล้วยิงทำไม โอ้โห ฐานถึกมาก ไม่รู้สึกเลยใช่ไหม ยิงอะไรไปนี่ไม่รู้สึกเลยใช่ไหม ฐานถึกจริง เราต้องรีบเรียกตัวออกมา เอาออกมาช่วยกันหน่อยแล้ว อย่าให้เขารู้ได้ง้างนะพูดเลย ตายเกลื่อนได้ นะคะ ต้องรีบเอาตัวออกมาเอาตัวออกมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ยเหลือติ่งเดียวก็ไม่ได้yes 35อยู่ที่ 1,278 นะคะ เฮ้ย 1,278 แล้ว อีกครั้งเดียวค่ะเพื่อที่จะวัดอันดับนะคะจัดอันดับ แรงกิ้ง เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนโอเคนะนี่ถ้าไม่มีตัวนี้นะ จะเล่นเลยอะ โหดูคนนี้ดิมีแค่3ตัวเองอะโหดร้ายมาก ต้องโหดโค่นแน่ๆเลยอะ เอาไงดีลองไหม 3ตัวแบบนี้ น้องรันโหดอะ แถมมีเสือขาวด้วย ลองค่ะ อยากรู้ คือน้องที่จัดตัวแบบน้อยๆอ่ะ คือกุ๊กกุ๋งไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อ่ะ อาจจะเป็นแบบ เป็นแนวทางแบบเทคนิคอะไรหรือเปล่าไม่รู้ แต่แบบ อาจจะเก่งก็ได้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ เฮ้ยรันน่ารักมากเลยอ่ะ ทำไมน่ารักจังอ่ะ โอเค ขออมตะนิดนึง น้องรัน มัวแต่ดูน้องรันนะ น้องรันน่ารัก อ่ะ เอาโคนันออกมาหน่อยนะคะ ช่วยนิดนึง โคนันช่วยนิดนึง แล้วก็ ต้องรีบเอา ตัวโจมตีออกมาค่ะ เขาเอาน้องรันเป็นหลักใช่ไหมอะ เห็นออกมาแต่น้องรันนะ เสือขาวไม่ค่อยเห็น ไม่ให้เดินถึงฐานค่ะ นี่มาแล้วติดสปีด ติดสปีดน้องซู <laughs> ยิงไป เฮ้ย เราจะชนะได้ ป๊าด ตอนแรกคิดว่าไม่ชนะแน่ๆนะ เพราะว่ารู้สึกแบบคนที่เอาตัวมาน้อยๆต้องเก่งมาก เอ้ย ฟกจริงๆอ่ะ yes บวก29 ค่ะ ก็ยังดีนะคะ Silver เหมือนเดิม เฮ้ย ไม่ตกอันดับแล้ว <laughs> อยู่ที่เดิม <laughs> อยู่ Silver เหมือนเดิมนะคะ มา เรามาเล่นต่อเลย โอ้โห ถึกโคตร ตัวถึกมาก ตอนนี้เราต้องมาเฉิดฉายอยู่ใน Silver แล้วนะคะ ก็มีแต่คนเก่งๆค่ะ <laughs> ใน Silver มีแต่คนเก่งๆ แล้วตัวก็แบบโหดร้ายทั้งนั้นเลยนะใน Silver นะคะ อันนี้พอไหวไหม ไม่รู้อะ Guardian ไม่มีแล้ว <laughs> นี่แหละมันจะตายตรงนี้แหละ ไม่มี Guardian คอยช่วยแล้วนะคะ หลังๆ Guardian มันดูเหมือนกากๆเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้กากนะ คือ Guardian แบบ นางแบบ ออกแนวแบบ ว่าน่าจะถูกปรับไง ค่า defense ของ Guardian รู้สึกจะถูกปรับนะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้มีผลอะไรเงี้ย เอาออกมาหน่อยเร็ว อย่างน้อยมีโคนันหน่อย มีโคนันนิดนึง น้องโคนันก็ช่วยอะไรได้อยู่นะคะ เพราะว่า skill นางแบบ ทำให้ stun นะคะ โอเค เอา เฮลมั่งเด็ก <laughs> เฮลบ้าง เฮลมาก็เฮลมั่ง เออ โอเค พี่ สงสัยการเล่นที่แบบ สลับมาอัพผลึกบ้างน่า จะช่วยได้หรือเปล่า เพราะช่วงหลังๆนี้นะคะ พยายามที่จะอัพแร่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้เราสามารถเรียก ranger ออกมาได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เราใส่เกียร์ที่แบบลดนู่นลดนี่อะ เนาะ น่าจะ อันดับที่ 54 แล้วค่ะ เล่นอีกครั้งเดียวสำหรับวันนี้ในช่วงนี้อะนะ มาขนาดนี้ เออฮือ 1,300 มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็โหด บลอน1ทำไมโหดจังอะ ตัวโหดจังเลย ลองไหม มีเสือขาวด้วยนะ นี่เปรี้ยวไปปะ ตัวเขาโหดกว่าเราเยอะเลยนะ ลองดู อาหาฟริสเตอร์เลย ฟีดกลับเลย อย่างรวดเร็ว โอเค โอ้โห ตายอย่างนี้ ตายเยอะไปไหม นั่นนั่นนั่น อย่าทำฉันเลย ฉันกลัวแล้ว อย่านะ เอ้ย เสือขาวนางออก skill เยอะจังอะ ใจเย็นดิ ใจเย็นนะ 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 อย่าพึ่งนะ <laughs> ใจเย็นนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันโดน skill เสือขาวไป เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มันจะสามารถเอากลับคืนมาได้ไหม แลกกันไปคนละหมัดคนละหมัดไปคนละหมัดคนละหมัดไป เอ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์เฮ้ยจะกลับมาได้จะกลับมาได้จากที่เมื่อกี้จะแพ้จะแพ้ เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นความจริงเราจะกลับมาได้จริงๆเหรอ <laughs> โอ้ยโอ้ย พูดเลยว่าเมื่อกี้แบบเหมือนจะแพ้อะ แล้วก็ สามารถพลิกกลับมาได้ด้วยเสือขาวเมื่อกี้นะคะ ตอนที่พัดกลับมา เฮ้ย ผมนี่ปลื้มเลย yes เฮ้ย ชนะไม่อยากจะเชื่อเลย อันดับที่ 37 ของแรง Silver 3เฮ้ยดูดีมากนะคะ ก็สำหรับวันนี้หลังจากที่ reset ลีกกันไปนะคะ ก็เล่นเปิดลีกกันก็ชนะมาตลอดนะ แล้วก็เล่นอีก 2 ครั้งก็ยังชนะอยู่โอ้ยรู้สึกดีมากนะคะ ก็ใครที่อยู่ลีกไหนมาบอกกันด้วยนะ ว่าตอนนี้อยู่ลีกอะไรกันแล้วนะ วันนี้กูลาไปก่อนค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อารมณ์ดี <laughs>